มาครับคุณผู้ชม วันนี้มาดูรีวิวตัวละครตัวใหม่ ก็ใหม่มาได้สัก 2-3 วันแล้วล่ะนะ เพิ่งจะว่างรีวิวนะครับ ผู้รอดชีวิตคนใหม่ K หรือดร. K หรือลุง K หรือว่า DJ K คือในชีวิตจริงๆเขาเป็น DJ นะครับ คนนี้ชื่อว่า DJ Cashmere ซึ่งถามว่าผมรู้จักไหม ผมก็ไม่รู้จักหรอก ผมก็อ่านตามที่ GM เขาบอกนะครับ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยผมว่าไม่น่าจะใช่ DJ นะ น่าจะเป็น Doctor Strange เหมือนมาก เหมือน Doctor Strange มาก มีไร่มนต์ด้วยนะ วันนี้ใครที่ดูจากที่อื่นมาแล้วยังไม่เข้าใจก็เดี๋ยวมาดูผมซ้ำอีกสักรอบนึงแล้วกันนะ ผมจะพยายามพูดให้มันเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ก่อนที่จะรีวิวก็สุ่มกันก่อน หมุนก่อนเลย 10 ครั้งแรกป้าบ เอ้า อีหยังวะ ครั้งเดียวออกเลย วันนี้อุตส่าห์ไปเปิดประตูบ้านรอรถเกลือ ปรากฏว่ารถเกลือไม่มาขับผ่านหน้าบ้านไปเฉย มาดูความสามารถของเจ้าตัวละครตัวนี้กันครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มีตัวละคร1ตัว แต่มีความสามารถถึง3 skill รวมอยู่ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะไม่อ่านตามที่ GM เขาเขียนมาแล้วกัน ไอ้ด้านขวาเนี่ย เพราะอ่านแล้วมันอาจจะงงๆไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ความสามารถของตัวละครตัวนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด3 skill มี1 skill ติดตัวและ2 skill กดใช้ครับ อันนี้ผมอัพ skill จนถึงเลเวล 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ก็ skill มันจะทำงานยังไงรูปแบบไหนก็มาดูกันเลยครับ skill ติดตัวของลุงเค ไปเรียกเขาลุงเฉย จริงๆในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาเป็นศาสตราจารย์เป็น professor นะครับ เป็นศาสตราจารย์แห่งการฟื้นฟูนะ skill ติดตัวของลุงเคก็คือการเพิ่ม EP สูงสุดครับ ปกติตัวละครทั่วไปจะมี EP อยู่ที่ 200 แต่ว่าลุงเคเนี่ยจะมี EP อยู่ที่ 250 เพิ่มให้ตั้งแต่เราเข้าเกมเลยนะครับ ส่วน skill กดใช้งานมีด้วยกันทั้งหมด 2 skill ครับ skill แรกก็คือ Mastermind Mode ผมว่ามันจะงงก็ตรงชื่อเรียก skill เนี่ยแหละนะ คือมันเรียกยากนะครับ เอาเป็นว่าเราลืมชื่อ skill ไปเลยไม่ต้องไปจำมัน เราจำแค่ว่าในโหมดเนี้ย EP ของเราจะเด้งอัตโนมัติ 2 หน่วยทุกๆ 2 วินาที และมันจะเด้งไปเรื่อยๆ จนครบ 150 EP ครับ เนี่ยพอครบ 150 แล้ว skill มันก็จะหยุดทำงานนะครับ มันจะตันแค่ 150 ส่วนวิธีดูว่าเราอยู่ในโหมดไหน ให้เราดูรูปสัญลักษณ์ตรงปุ่ม skill นะครับ อย่างอันเนี้ยมันเป็นเขียนว่า EP แล้วก็มีลูกศรเด้งขึ้น ก็แปลว่ามันอยู่ในโหมดฟื้นฟู EP นั่นเองครับ
Okay.
ส่วนสกิลกดใช้งานสกิลที่ 2 มีชื่อเรียกว่า Criminal Mode ครับ ชื่อนี้ก็เรียกยากเหมือนสกิลแรกเลยนะ ไม่ต้องไปจำมันนะครับ ในโหมดนี้เราจะสามารถทำการเร่งอัตราการเปลี่ยน EP เป็น HP ของเรา แล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้ครับ คือเวลาเรากดใช้งานสกิลเนี่ย มันจะมีวงกลมแดงๆ ล้อมรอบตัวคล้ายๆกับสกิลของ DJ Alok เลยนะครับ วิธีกดใช้ก็คือให้กดย้ำลงไปตรงปุ่ม EP มันก็จะเปลี่ยนจาก EP เป็น HP นะครับ และสังเกตว่าตอนนี้ HP ผมเด้งทีละ 5 หน่วยเลยนะ เห็นปะ เมื่อก่อนมันจะเด้งแค่ทีละ 1 หน่วยนะครับ แต่ว่าพอกดใช้สกิลนี้ปุ๊บ มันจะเด้งทีละ 5 หน่วย เลือดเด้งไวมาก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวครับพี่ วันนี้น้องไม่ได้มายิง วันนี้น้องมารีวิวสกิล ยิงใหญ่เลย ซึ่งพอเรากดใช้สกิลในโหมดนี้ไปเนี่ย มันจะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ แม้ว่า EP ของเราจะหมด สกิลก็ยังทำงานอยู่นะ เพียงแค่ว่า HP มันก็จะไม่เด้งเท่านั้นเอง ถ้าอยากให้ HP เด้ง EP เราต้องมีนะครับ เนี่ยสมมุติเลือดเราไม่เด้งแล้ว แต่ว่าเพื่อนยังมี EP อยู่ HP ของเพื่อนก็ยังเด้งอยู่เรื่อยๆนะครับ แค่นี้เอง ทีนี้ตามหลักการ combo skill ของเจ้าตัวเนี้ย พอ EP เราหมดปุ๊บ เราก็ควรจะสลับโหมดกลับไปใช้โหมดเพิ่ม EP นะครับ เราก็กดปุ่มตรง HP เนี่ยย้ำไปอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ EP ของเราก็จะกลับมาเด้งเหมือนเดิมนะครับ เด้ง 2 หน่วยทุกๆ 2 วินาทีแค่นี้เอง เนี่ยแหละครับ อันนี้คือหลักการ combo แบบง่ายๆของ DJK ตัวนี้เลย เข้าใจกันไหมงงไหมหลังจากอธิบายจบ คือถ้าคุณผู้ชมงงผมก็งงเหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งสกิลนี้มันสามารถเอามา combo ได้หลากหลายเลยนะครับ สมมุติเราเป็นสายเล่นนอกวง เราก็กดสกิลนี้แล้วก็ใช้หน้ากาก heal ไปด้วย มันก็จะรีเลือดได้แบบว่าไวมากเลยเนี่ย คือใช้หน้ากากแล้ว EP ก็เด้ง HP ก็เด้ง แล้วก็สกิลสามารถแปลง EP มาเป็น HP ได้เร็วอีก แล้วก็เก็บเห็ดนอกวงไปด้วยอะไรแบบเนี้ย ก็ยื้อได้อยู่พอสมควรนะครับ ต้นเกมก็ต้องเก็บหน้ากาก heal ไปเยอะๆหน่อย แต่ว่าวงสุดท้ายผมว่าก็ไม่ไหวอยู่ดีแตกอยู่ดีนะฮะ <laughs> ส่วนอันนี้เป็นขนาดวงสกิลของ DJ Alok กับลุงเคนะครับ เป็นมุมจากตากล้อง จะเห็นว่าวงของลุงเคเนี่ยใหญ่กว่าชัดเจน แต่ว่าสีดูจืดไปหน่อย ถ้าสีชัดๆแบบของ DJ Alok นี่คือจะดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้ถ้าผมกดสกิลนี้พร้อมกับ DJ Alok มันจะเกิดอะไรขึ้นมาดูกัน พร้อมนะพลเสบียง 3 2 1 กด เห็นไหมเห็นเลือดเด้งไหมครับ เลือดเด้งไวมาก เราเด้งทุกคนด้วยนะ เพื่อนทุกคนที่อยู่ในวงสกิลเลือดเด้งหมดเลยนะครับ เนี่ย แป๊บเดียวก็จะเต็มหลอดแล้ว อันนี้ยังไม่ได้กดยาสักกล่องเลยอะ คือมันเด้งไปเรื่อยๆจนกว่า EP ของเราจะหมดนะครับ เฮ้ยถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะ skill นี้ ส่วนรอบนี้ผมจะเอาลุงเคมา combo กับบิเกลในโหมด Team Deathmatch นะครับ โหมดนี้เวลาเกิดใหม่ EP จะเต็มหลอด และฆ่าศัตรูได้ EP ก็เด้งอีก บอกเลยไม่มีวันหมดอ่ะ อะจื้อปึ๊บ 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 วิ่งแล้วจ้า กด skill เลย เนี่ยระหว่างที่หามุมยิงอยู่แบบเนี้ย HP มันก็จะเด้งเรื่อยๆนะครับ อะจื้อปึ๊บหัวแตก อะจื้อปึ๊บ อะจื้อปึ๊บ เลือดไม่มีหมดอะบอกเลยหมวดนี้ เห็นป่ะ หัวแตก เด้งรัวๆนะครับ โหมดนี้เราไม่จำเป็นต้องกดเปลี่ยนโหมด skill เลยนะ คือปล่อยไว้ อุ้ย อุ้ย ไม่ไหวระยะใกล้ยอม ผมนี่วิ่งหนีเลยระยะใกล้ อ่ะจื้อปึ๊บ เอาแล้วผมไปกดเปลี่ยนโหมด skill ทำไมครับเนี่ย อ่ะจื้อปึ๊บ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวสองคน อุ้ยกำลังจะเก็บเลือดเลย คือถ้าเล่นโหมดเนี้ยดูวง skill ดีๆให้มันอยู่ในโหมด HP นะครับบางทีผมก็มือลั่นคิดว่าเล่นอโลกอยู่ หัวแตก เพราะว่า EP เรามีไม่จำกัดอะ เราสามารถเปิดโหมด HP ไว้ได้ตลอดเวลา โอ้ย อุ้ย หมวก4หัวแตก หัวแตก อะจื้อปึ๊บ อะจื้อปึ๊บ ถ้าด่านนี้ไม่มีหมวก4นี่คือโคตรเกรียนเลยนะ รอดมาได้เพราะหมวกแท้ๆ อะจื้อปึ๊บ อุ้ย ผมก็ชอบเผลอไปกด เปลี่ยน skill อยู่เรื่อยเลย นึกว่าเล่นอโลกดใหญ่ หัวแตก หัวแตกอุ้ย อุ้ยโดนลูกซองชาร์จ สวยเพื่อน เพื่อนมาช่วยทันเวลา ไอเราก็กดย้ำใหญ่เลยไงปกติเลื่อนรถปุ๊บเราจะกดใช่ป่ะ เคยมือกับอโลกไง อัดจื้อปุ๊บ อัดจื้อปุ๊บ อัดจื้อปุ๊บอุ้ย สวยเพื่อน ทีมผมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ด่านนี้ผมบอกเลยว่าตัวลุงเคได้เปรียบกว่าอโลกนะครับ เลือดเด้งตลอดเว อุ้ย ล่างเหลืองไม่งั้นล่วงไปแล้วนะ หัวแตก หัวแตก หัวกระพือ อัดจื้อปุ๊บ อัดจื้อปุ๊บ เริ่มแล้ว เริ่มเล่นระเบิดแล้วตีนี้ เริ่มไม่ยิงแล้วนะเราอะ เล่นเหลี่ยมเหรอ เหลี่ยมนะเหลี่ยมนะเหลี่ยมนะไม่เอานะไม่ชอบเลยนะ จื้อปุ๊บแม่ล่างเหลืองด้วย เริ่มเป็นละ เริ่มสแนปยิงละ รอก่อนเดี๋ยวรอรีเลือดแป๊บ เฮ้ยไม่หัวจะเล็งหัวไม่หัว ไปที่อื่นก็ได้ อะจื้อปึ๊บ สวยเพื่อน เก็บเลือดช่วยก่อน คือเลือดมันเด้งตลอดเวลาก็จริงแต่มันก็ต้องใช้เวลานะครับ อุ้ยหลังมา ไอตัวดีมันจะเอาให้ได้เลยเนี่ย ดู ซื้อไอวอลมายัดไอวอลมายัดเหรอ หัวเทก เริ่มแอบกันละเริ่มไม่วิ่งบวกเหมือนตอนแรกละเล่นยากแล้วไงล่ะ เริ่มเล่นยากแล้วนะ ไปไหนแล้ว จะแอบถึงไหน แอบถึงไหน อุ๊ย แอบถึงไหน <laughs> โดนรุมโทรมไปบุกฐานเขาโดนแก๊งตัวเหลือง มา 2 แต้มสุดท้าย ขอเหอะ ขอสักหัวเหอะ ก่อนจบเกม หัวแตกโชว์หน่อย แตก <laughs> หัวกระพือ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครใหม่ Professor K ศาสตราจารย์แห่งการฟื้นฟู ก็สมชื่อนะ มันฟื้นฟูเก่งจริงๆ ตัวนี้ คือถ้าเล่นดีๆอ่ะ ผมว่าไม่ต้องใช้ยาทั้งเกมเลยก็ได้นะครับ เฉพาะ skill ของพี่แกคนเดียวนี่ก็อยู่ได้ยันจบเกมอ่ะ ถ้าไม่ตึงมากนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเอาไปเทียบกับอโลกตัวไหนดีกว่า ผมก็ต้องตอบว่ามันดีคนละแบบครับ มันแล้วแต่คนชอบ ตัวนี้คือสูสีอโลกนะ ดีทั้งคู่เลย ขาดแค่ว่ามันไม่วิ่งเร็วอย่างเดียว เพราะถ้ามันวิ่งเร็วเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีคนใช้อโลกอ่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงใครลองเอาไปเล่นดูแล้วมีคอมโบอะไรแปลกๆก็มาแนะนำผมได้ด้านใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปอ่าน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ